ยี่สิบห้าเป็นหกร้อยยี่สิบห้าเป็นสามพันคนได้ get เออมีโอกาสมีสามพันคน โดยการแค่เปลี่ยนการบริโภคแล้วผมก็ได้ส่วนที่คนกลางเอาไปได้เงินเออน่าสน ก็เลยสมัคร สมัครแล้วก็เข้ามาทำแต่ว่าทำแบบไม่เข้าใจแรกๆก็ไม่เชื่อใครเหมือนกัน มีอีโก้เหมือนกัน ก็เกือบจะโง่ใช่ไหม <laughs> อีโก้เกือบจะโง่ แต่พอเริ่มกลับมาฟังมาคิดปุ๊บเออมันเริ่มได้หลักการอะไรบางอย่างในการทำก็ทำแบบพาร์ทไทม์แหละหลังเลิกงานเนี่ยแหละจัดเวลาตอนแรกบอกไม่มีเวลาไม่มีจริง แต่ตอนหลังว่าเห็นอะไรมันสำคัญกับชีวิตก็จัดเวลาทำที่สำคัญกับชีวิต แล้วทำเพื่อคนที่เรารักแหละผมอยากทำธุรกิจให้กับลูกสองคนให้ภรรยาครอบครัว เพื่อมีอะไรที่เราไม่อยู่จากไปแล้ว เราสบายใจเพราะมีอะไรที่เป็นธุรกิจและต่อครับชั่วลูกชั่วหลาน ก็ทำสองปีสี่เดือนก็ขึ้นตำแหน่งสูงสุดตอนนั้นประธานแต่ตอนนี้เรียกว่า area ก็คือคือตอนนั้นก็คือทำพาร์ทไทม์ก็ขึ้นแล้ว มันก็พิสูจน์ว่าธุรกิจเราอ่ะมันไม่ได้ยากนะ อยู่ที่ว่าตั้งใจจะทำมันจริงไหม มันก็สำเร็จได้ เมื่อขึ้น area แล้ว ผมก็ยังทำงานประจำอยู่นะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่กิจการสถาบันการเงินเกิดการควบรวมกัน รู้จัก ไอ เอฟ ซี ที ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รู้จักทหารไทย
ค่ะ
รู้จัก ดี บี เอส ไทยทนุ
ค่ะค่ะ
สามกิจการควบรวมกัน
ค่ะ
คิดว่าผมได้เงินเดือนขึ้นหรือว่าโดนลดเงินเดือน
โดนลด
โดนลดอันนี้ก็บอกลด
ควบรวมก็ต้องลดทั้งนั้น
ก็ต้องลด
ฮะลดอ่ะ
ใช่
ขึ้นหรือลด
ขึ้นค่ะ
อ่า ขึ้น
นี
ตอน่ ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสนหนึ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค สองหมื่น
อืม
ที่เขาขึ้นเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ก็คือไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ เมื่อไหร่ควบรวมกิจการเขายังไม่ลดเงินเดือนหรอก
อืม
เพราะว่าเขาเอาทรัพย์สินมารวมกันก่อน ไม่มีคนดูแล คนใหม่มายังไม่รู้งาน ต้องการเราอยู่เพื่อดูกิจการต่อแล้วเดี๋ยวส่วนส่งคนมาเรียนอะไรให้ครบเรียบร้อยแล้ว
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะมา
อืม
ไม่รู้ เราไม่รู้ตอนนั้นไง แต่ผมโชคดีไง ผมได้เรียนรู้จากที่นี่ ผมได้อ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกในนั้นสอนไว้เลย เมื่อไหร่มีการควบรวมกิจการนั่นแหละ คุณต้องระวัง สิ่งที่เขาง่ายที่สุดก็คือการลดต้นทุนเพื่อทำให้กิจการกำไร ผมรู้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าได้ขึ้นเงินเดือนดีนะ มีความสุข
อืม
ถูกไหม แล้วช่วงนั้นเผอิญผมทำงานประจำแล้วก็ทำ Unilever ผมขึ้นตำแหน่งสูงสุดแล้วตอนนั้น
ค่ะ
รายได้จากธุรกิจเนี่ยมากกว่างานประจำหลายเท่าแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ออกเพราะรักงานชอบงานทำไม่ดี แต่พอเปลี่ยนการควบรวมในงานมันเหมือนเดิม แต่มันเริ่มไม่สนุกแล้ว เพราะว่าวิธีการบริหารของบรรษัทกับของแบงค์ที่ควบรวมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันทหารไทยเป็นวัฒนธรรมของพรรคพวก แล้วก็ไม่ได้มือมืออาชีพ แล้วประกอบกับช่วงนั้นผมเองเป็นเบาหวาน เบาหวานตาเป็นแผลเนี่ย มันจะไม่ค่อยหาย ผมตาเป็นแผลแล้วมันไม่หายต้องหยุดงานสามอาทิตย์อะ พอไปทำงานเจ้านายถาม ทำตรงนี้ได้ไหม ย้ายไปทำ back office ดีไหม ผมอยู่ front ด้านที่หากำไรให้กิจการ ปีหนึ่งทำกำไรเข้าแบงก์เป็นพันเป็นพันล้านแล้ว อยู่ๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าวันนั้นผมไม่ได้ทำ Unilever เชื่อว่าผมจะเป็นคนที่เครียดและไม่มีความสุขมากเลย แต่วันนั้นผมไม่ได้เครียดแล้วทุกข์เลยนะ
อืม
ผมกลับโล่งอก เออ บอกว่าไม่ไม่เหมาะใช่ไหม ผมมีธุรกิจที่ผมมีความสุขที่ผมจะมาดูแลแล้ว ผมก็ตัดสินใจลาออก พอออกมาคือก่อนจะตัดสินใจเชื่อไหมว่ามันเครียดมากเครียดมาก มันเหมือนมันเหมือนกับคนที่เคยชินอะไรบางอย่าง หรือถ้าใครเคยฟังนิทานเรื่องอะไรนะ ช้างอะ ใช่ไหมเคยฟังใช่ไหม
อ๋อ ถูกล่ามไว้
ถูกล่ามไว้ตั้งแต่เด็กพอเดินปุ๊บก็ชนชนมันก็เลยโตขึ้นมันไม่
ล่าม
ทั้งที่เราอิสระเรากลับเครียดเครียด ออกไม่ออกดีว่ามีสวัสดิการของแบงก์ แต่คิดไปคิดมาเออ Unilever ของเรามัน passive income แล้วนะ ผมก็เลยตัดสินใจลาออกลาออกวันแรก เชื่อไหมว่า โล่งมีความสุขมาก แล้วก็ตอนนั้นก็คือเราขึ้นตำแหน่ง area แล้ว แต่ทีมงานเราอะยังไม่ เป้าหมายต่อไปผมคือสร้างทีมงานให้แข็งแกร่ง ก็เลยกลับมาหลังจากที่สองปีสี่เดือนขึ้น แล้วก็สร้างอีกประมาณสักสองสามปี ทีมงานก็ขึ้นตำแหน่งกันเยอะแยะไปหมด จนมีตำแหน่ง cook area executive
National
national เต็มหมด วันนี้นับไม่รู้กี่คนแล้ว ก็มั่นคงจนถึงระดับหนึ่งก็ มีช่วงหนึ่งที่หยุดไปพักหนึ่งก็คือ ตอนแรกที่หยุดตอนนั้นก็คือ